โอเคนะคะอาจารย์ ค่ะ
ครับว่าไปได้เรื่อยๆเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้เป็นจุดจุดบริการเป็นจุดแรกที่ลงทะเบียนนะคะอาจารย์ตรงนี้นะคะ คนไข้ที่มา ก็ตอนนี้เราใช้ของ NeoQ นะคะ ซึ่งสามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์ได้เหมือนที่บอกว่าเราต้องการอุปกรณ์ที่จะมาลงทะเบียนนะคะ โดยที่ให้ประชาชนเป็นคนทำเองนะคะตรงนี้
Recording in progress.
ตรงนี้นะคะค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะที่ที่เราอยากได้ตู้สองตู้ที่ที่แจ้งไปนะคะ ว่าอยากให้ผู้ป่วยลงทะเบียนได้เองนะคะ พอผู้ป่วยลงทะเบียนตรงนี้ก็จะมีพยาบาลแนะนำนะคะ ให้มาชั่งน้ำหนักวัดความดันอยู่ในจุดนี้นะคะอาจารย์ ซึ่งตอนนี้ของเราที่จริงตรงตรงตรงนี้เราจะมีเครื่องวัดความดัน แต่เนื่องจากว่ามันเสียนะคะ เราส่งซ่อมอยู่นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เพียงพอกับกับผู้รับบริการของเราต่อวันนะคะ นี้จะเป็นในโซนของของผู้ป่วยนอกนะคะ ค่ะ พอผู้ป่วยชั่งน้ำหนักวัดความดันเสร็จก็จะมาจุดตรงนี้เป็นจุดที่รอคัดกรองจากพยาบาลนะคะ นี้นะคะ ตรงนี้พยาบาลก็จะเรียกผู้ป่วยตามตามคิวเข้ารับบริการนะคะ แล้วก็มาดูเรื่องของไวตัลไซน์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเราได้ตรงอุปกรณ์ในการชั่งน้ำหนักวัดความดันหรือว่าวัดส่วนสูงนี่ที่สามารถลิงก์เข้ากับโปรแกรมของเราได้เนี่ย มันก็จะทำให้จุดคัดกรองตรงนี้ทำได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะซักประวัติผู้ป่วยได้ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ถ้าคนที่มีความผิดปกติเราก็จะมาวัดซ้ำที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นแมนนวลทั้งหมดนะคะอาจารย์ค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนกรณีคนนี้ค่ะ ก็ต้องเอาใบนะคะ นี่ก็จะเป็นผู้ป่วยที่รอนะคะ รอรอรอคัดกรองจากพยาบาลค่ะอาจารย์ค่ะ นี่ก็จะเป็นในโซนพอคัดกรองตรงนี้เสร็จนะคะ ผู้รับบริการก็จะมานั่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ เพื่อที่จะรอพบแพทย์นะคะ ซึ่งแพทย์ของเราถ้าเป็น โอ พี ดี เนี่ยเราก็จะมีทั้งหมดสามห้องตรวจนะคะ เป็นนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นน้องผู้ช่วยพยาบาลเรียกผู้ป่วยก่อนเข้าพบแพทย์ แล้วก็จะมีพี่พยาบาลอีกท่านหนึ่งก็อยู่โพสต์สกรีนอยู่ตรงนี้นะคะอาจารย์ค่ะ ถ้าเราเราได้อุปกรณ์ที่มันสามารถเชื่อมหรือว่าลิงก์ต่อกันเนี่ย มันจะทำให้ให้เราทำงานได้เร็วขึ้นค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของผู้ป่วยในโซน โอ พี ดี ทั้งหมดนะคะอาจารย์ค่ะ พอมาถึงฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็นโซนของคลินิกพิเศษนะคะ เป็นของ เอ็น ซี ดี นะคะ ตรงนี้เราก็ผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ก็จะมารอรับบริการตรงนี้ค่ะ ค่ะ อาจารย์ดู ในในส่วนนี้ก็จะเป็นคัดกรองของ เอ็น ซี ดี ก็จะเข้ามาห้องนี้นะคะ พอมาห้องนี้ก็มารอพบแพทย์ นี่ก็จะเป็นห้องห้องตรวจแพทย์ของ เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี ของเราวันหนึ่งก็ประมาณ แปดสิบถึงร้อย คนนะคะ ก็จะมีคุณหมอช่วยตรวจอยู่สองท่านนะคะ ค่ะ ค่ะ พอคนไข้ตรวจเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นจุด ของผู้ป่วยที่มารอรับยาจากห้องยาของโรงพยาบาลเรานะคะ ค่ะ คนไข้เยอะมากค่ะ อาจารย์ต้องการทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เดี๋ยวหนูจะลองให้ให้ผู้รับบริการสักคนหนึ่งดีไหมคะว่าคุยกับอาจารย์ว่า
ครับก็ อ่า ดีครับ
เขามา
<laughs> เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างครับแล้วแล้วอยากปรับปรุงอะไรกันยังไงครับครับ
ค่ะ ป่อสมาเตอปอว่าดีเจ้า ขออนุญาตกำเตอพอดีว่าตั้งส่วนกลางเปิ่นไข่ฮู้ว่าการจัดบริการของโรงพยาบาลเขาเป็นจะได้พ้องนี่นะคะปอแนะนำตัวเก่าก็ได้นะคะเนาะบ่ได้เอาไปเผยแพร่ไหนนะเนาะ
นะครับ ครับครับ
พอดีเพิ่นจะมาช่วยโรงพยาบาลเฮาเนอะจ้ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมไรน้ำผึ้งครับผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลท่าผาครับ วันนี้ก็คนหลายเนาะคนจะมากหน้าหลายตาแล้วครับในการรอผัดยาไปหน่อย นะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็คืออยากได้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มันเร็วๆหน่อยบริการให้ทั้ง ผู้มารับบริการนะครับที่โรงพยาบาลท่าผานะครับหันว่าคนหลายนะครับผมผมมารอได้เจ้าแล้วครับตอนนี้ยังไม่ได้ตรวจเลยครับรออยู่นี่นะครับ
จ้ะขอบคุณนะคะปอเนอร์จ้ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ
นี่อาจจะเป็น
ติ๊กเป็นคนใต้ฟังรู้เรื่องเปล่าเนี่ยติ๊ก
<laughs>
ครับ
เดี๋ยว translate ให้
ผมผมผมถามถามพี่พยาบาลหน่อยนะครับก็คือ คนนี่แน่นแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยเลยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
อ่าเสาร์อาทิตย์เราเปิดไหมครับ
พอดีวันนี้มันจะแน่นเยอะ เยอะกว่าพิเศษนิดนึงตรงที่ว่า
อ๋อครับ
หนึ่งมันมีคลินิกความดันนี่มันจะแน่นอยู่แล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าเนื่องจากว่า
ครับ
พอหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะตรงกับวันหยุด นะคะ
ครับ
วันวันนี้อาจจะแน่นกว่าทุกวัน ไปนิดนึงก็ไม่เยอะค่ะ
โอเค
นะคะ
อย่างวันเนี้ยกะว่าแน่นๆแบบเนี้ยทั้งวันเนี่ยสักผู้มารับบริการสักกี่คนครับ
โดยเฉลี่ย สี่ร้อย กว่าคนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นายเดินไปจุดที่ทำบัตรว่าตอนนี้คิวเขาถึงคิวที่เท่าไหร่นะคะ
นี่เช้าเก้าโมงครึ่งเนาะยัง ยังเช้าอยู่คนเท่าไหร่ละเดี๋ยวดู
น้องๆตอนนี้คิวตีต่อได้แล้วค่ะ บัจใจบัจใจคิวจากใบสั่งยาใบนำนะ
เชิญ คุณรัตนา สิงห์คำ ขึ้นโต๊ะซักประวัติ หนึ่งค่ะ
ตอนนี้ที่นี่สองร้อย สองร้อยสองค่ะอาจารย์
สองร้อยสองถ้าอย่างเงี้ยตอนเนี้ยสองร้อยสองทั้งวันกะว่าสักได้น่าจะไปถึงสักเท่าไหร่อะครับ
เชิญคุณรัตนา
จากประสบการณ์นะครับ
สิงห์คำ
อ่า
ขึ้นโต๊ะซักประวัติ หนึ่งค่ะ
อาจารย์ถามใหม่ไม่ได้ยิน
อ่ะตอนเนี้ยเอ่อคิวที่สองร้อยสองแล้วถ้าถ้าวันนี้ทั้งวันจนหมดวันเนี่ยกะว่าสักกี่คนนะครับ
ประมาณสี่ร้อยกว่าคนค่ะอาจารย์ โดยเฉลี่ยประมาณนี้อยู่แล้วเพราะว่าตอนบ่ายมันจะมีคนไข้ที่เรานัดมาโดยที่
สี่ร้อยกว่าเนาะแล้วเคย คน อ่า อืม
มาตามนัดแพทย์ซึ่งไม่ได้เจาะเลือดเนี่ยเราจะนัดบ่ายโมงค่ะ เพราะฉะนั้น
โอเคครับ
เช้าบ่ายมันก็จะมีมีคนไข้อยู่ประมาณนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ถ้าสมมุติคนมาตอนเนี้ยกดคิวที่สองร้อยกว่าเนี่ยตอนนี้เก้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับจะได้กลับบ้านสักกี่โมงครับ <laughs> คนมาคิวตอนเนี้ยครับ
ก็ถ้าเป็นผู้ป่วยทั่วไปจนถึงเวลานี้เนี่ย
ครับ
เราก็จะทำให้ได้ก่อนเที่ยงทั้งหมดค่ะอาจารย์ ถ้ายังไงก็ต้องอาจจะเลทหรือว่าอะไรนี้คือคือเราจะไปตัดดูตามจำนวนคนไข้เนี่ยว่าตัดบ่ายเนี่ยประมาณสักสิบเอ็ดโมง
ตอนเที่ยงทั้งหมดนะครับอ่าโอเค
ถ้าเราดูคนไข้เหลือตรงนี้เยอะแล้วก็
ครับ
หมอศักยภาพของหมอต่อชั่วโมงเนี่ยได้เท่าไหร่เราก็จะตัดคนไข้ข้างหน้านี้ยกเว้นว่าอ่าเราก็จะมีจุดทรีอาจมีพยาบาลทรีอาจดูว่าคนไข้รอได้หรือรอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราจะตัดที่สิบเอ็ดโมง
ครับ โอเคครับ
แต่ถ้ามาเช้าอย่างเงี้ยเราการันตีไว้ที่ก่อนเที่ยงค่ะ
อ่าสิบเอ็ดโมงครับ ครับ หมายถึงว่าถ้ามาสิบเอ็ดโมงตอนนั้นคือก็ต้องรอต้องรอรอบบ่ายอย่างนั้นแหละครับ
รอรอบบ่ายค่ะ
เชิญ
หรือว่า
แต่จะถูกประเมิน
คุณรพี
โอเค
เบื้องต้น
รัตน์
โอเค
ก่อนนะคะว่า
คำลังกา
ครับ
เขาเขาอาการที่เขาจะรอได้หรือเปล่า
ขึ้นโต๊ะซักประวัติสองค่ะ
ครับครับครับ เคยเยอะที่สุดกี่กี่คนครับที่ในหนึ่งวันเนี่ยมาแบบถล่มทลายเนี่ยครับที่
หกร้อยกว่าคนค่ะอาจารย์ตอนช่วงโควิดค่ะ
เท่าไหร่นะฮะหก
หกร้อยกว่าค่ะในปีที่เป็นเป็นโควิดนะคะ
หกหกร้อยกว่า ครับ
เยอะที่สุดเลยเพราะว่า
โอเค แล้วแต่
ตอนนั้นโรงพยาบาล คือรับตรวจแล้วก็รักษาโควิดด้วยที่รับส่งต่อมาจากรพสตค่ะ
ครับ ครับแล้วแต่เฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่สักเท่าไหร่ครับโดยโดยรวมๆแล้ววันส่วนใหญ่จะอยู่
ตอนนี้ช่วงนี้ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าคนอาจารย์พอดี
สี่ร้อยกว่าเนาะครับครับส่วนแล้วจริงๆสถานที่มันกับกับสิ่งที่มีอยู่มันรองรับออกแบบไว้สามารถรองรับสักเท่าไหร่อะครับถ้าถ้ามันรองรับแบบมีคุณภาพอะนะครับ
ค่ะ ที่จริงต่อวันเนี่ยถ้าในเฉพาะของ โอ พี ดี น่าจะประมาณสักสามร้อยกว่าค่ะอาจารย์
ครับโอเคเพราะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เท่ากับว่าแออัดแออัดทีเดียวใช่ไหมครับโดยโดยโดยตลอดครับ
แออัด ค่ะ
โอเค
แต่ว่า
แล้วสิ่งที่จะเป็นประโยชน์มากที่สุดไล่เป็นลำดับไปเลยคือคืออะไรบ้างครับจากผู้ปฏิบัติงานเนี่ยว่าอะไรถ้ามันมีก่อนหลังมันจะช่วยได้ถ้าได้อยากได้อะไรก่อนลำดับไล่ไปเรื่อยๆผมผมจะได้พอเข้าใจบริบทนะครับจากผู้ที่
เชิญคุณจำปีแก่นจันทร์ขึ้นโต๊ะซักประวัติสองค่ะ
<laughs> อยู่ในสนามรบจริงครับ
คือคือที่ที่ทาง คณะกรรมการคุยกันไว้นะคะอาจารย์คืออันดับแรกที่ที่เราต้องการคือเราต้องการระบบ ระบบโปรแกรมซึ่งตอนนี้เราใช้
อืม
Host เอฟ พี ซึ่งอ่า รู้สึกจะเป็นเวอร์ชันสาม ซึ่งเราต้องการอัพ
ครับ
อัปเกรดของเวอร์ชันโปรแกรมที่ใช้ในระบบของโรงพยาบาลทั้งหมด เพราะว่าเวอร์ชันสามเนี่ยมันก็ล้าสมัย
ครับ
ซึ่งพอเราเชื่อมต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาค่ะ อาจจะต้อง
ครับ
ตรงเนี้ยมันก็จะใช้งบประมาณเยอะพอสมควร พอเราอัพเป็นเวอร์ชันสี่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็จะมีอุปกรณ์รองรับนะคะ
ครับ
หลังจากที่เราอัพโปรแกรมที่ที่เราคุยก็คงจะเป็นอ่าตู้ ตู้เหมือนตู้ kiosk ค่ะ ที่ที่สามารถเชื่อมกับโปรแกรม
ครับครับ
HostXP แล้วก็
ครับ
สามารถให้ผู้รับบริการเนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้เอง นะคะแรกๆเราก็อาจจะช่วยสอนหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะเนาะ
ครับ ครับ
คือผู้ป่วยส่วนหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยเก่าอยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะมาลงทะเบียนเข้ารับการรักษาได้เองนะคะ พอลงทะเบียนแล้วเขาก็จะรู้ว่าเขาจะต้องไปต่อที่ชั่งน้ำหนักวัดความดันก่อนที่
ครับ อืม
จะมีการคัดกรอง ซึ่งเราก็อยากได้อุปกรณ์ที่ตอนนี้มันทันสมัยขึ้นแล้วค่ะอาจารย์ว่าสามารถเชื่อมต่อกับโปรแกรม HostXP อ่าเข้ามาในในตรงนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
ของ
ครับ อ่า
คืออุปกรณ์ที่ที่สามารถเชื่อมลิงก์ข้อมูลนะคะ
งั้นอย่างครับ
พอมาถึง
ครับ
จุดจุดคัดกรองของพยาบาลเนาะพยาบาลก็จะใช้เวลาน้อยลง ในการที่จะอ่าซักประวัติ
ครับ
อ่าแต่ได้ความละเอียดมากขึ้น คือตรงนี้ค่ะอาจารย์
ครับ โอเค
คือเราอยากได้คือที่ที่ โอ พี ดี ก็ก็พูดไว้ประมาณนี้อย่างเครื่องชั่งน้ำหนักวัดความดันตอนนี้ของเราก็ไม่ได้เชื่อมนะคะ เพราะว่า
ครับ
การจัดซื้อนะแต่ละงวดแต่ละครั้งนี่มันมันก็ไม่ได้
ครับ
support ของเรามีแต่ว่าไม่ได้เชื่อมแล้วก็ยังไม่เพียงพอค่ะอาจารย์
ครับ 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 ครับ
ในส่วนอุปกรณ์ก็น่าจะมีประมาณนี้ก่อนนะคะ
ฟังฟัง ครับ
ในส่วนของโอ
ครับ
พี ดี
ฟังฟังดูอันดับแรกก็คือ ระบบและอุปกรณ์นี่แหละที่จะช่วยให้ ผู้ผู้มารับบริการเนี่ยสามารถบริการตัวเองได้ระดับหนึ่ง แล้วก็เชื่อมโยงก็จะทำให้ พูดง่ายการใช้บริการรวดเร็วขึ้นภาระกับ เจ้าหน้าที่ลดลงก็จะทำงานได้เร็วขึ้น
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่อย่างนั้นไหมครับผมเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องไหมครับฟังฟัง
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะอาจารย์หมายถึงว่า
นะฮะ
มีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะมา support เพื่อลดระยะเวลาของการให้
ครับ
สุวิรมล
บริการ
ณพัทลุงผู้โพสต์ซักประวัติสองค่ะ
โอเคการรอคอยก็จะลดลงการการบริการก็จะ มามาเร็วกลับเร็ว
ใช่ค่ะอาจารย์
โหลดของเจ้าหน้าที่ก็เบาลงหน่อยเพราะว่า ผู้รับบริการก็ไปดูแลตัวเองกับเครื่องก็ช่วยในระดับหนึ่งถูกต้องไหมครับผมผมเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องครับ
สุวิรมล ณพัทลุงผู้โพสต์ซักประวัติ สองค่ะ
โอเค นะฮะอันนี้ลำดับถัดไปสมมุติอ้าวเข้าใจแล้วระบบและอุปกรณ์ถัดไปอะไรที่จะเป็นประโยชน์ครับถ้าสมมุติระบบและอุปกรณ์ลอยมาแล้วถัดไปคือ
ถัดไปหมายถึง อ๋อจริงๆโรงพยาบาลเรามี
สิ่งสิ่งสิ่ง
มี plan เรื่องของปรับสถานที่เนาะในในส่วนนี้
ครับ ครับ
เอ่อเดี๋ยวพี่นายอาจจะต้องให้ทางทีมผู้บริหารเป็นเป็นผู้นำเสนออาจารย์นะคะ
อ่า
เพราะว่า
โอเคได้ครับได้ครับครับครับ
อ่าในเรื่องของสถานที่ของเราก็ก็มีทีมใจบ้านเข้ามาดูให้เราอยู่ว่าจะต้องปรับยังไงเพื่อเพื่อให้
อ่า ครับ
อ่าผู้รับบริการสะดวกนะคะ แต่ในส่วนของโอ
ได้ครับครับก็
พี ดีก็ก็คงมีประมาณนี้ค่ะอาจารย์ว่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วในส่วนของเรื่องของบุคลากรหรืออะไรนี้ก็เป็นส่วนของโรงพยาบาลที่จะต้องพัฒนาศักยภาพของบุคลากรให้ให้ใช้แล้วก็
ขออนุญาตครับ
อ่าดูระบบต่อไปได้ค่ะ
ครับ โอเคคุณพัฒนามีมี จะถามอะไรเชิญนะครับเชิญเชิญ
อ๋อช่วยช่วยช่วยพาไปดูไอ้ห้องห้องหัตถการหน่อยครับที่เห็นบอกว่ามีการใช้ซ้ำซ้อนระหว่าง อี อาร์ กับ ห้องหัตถการ
พี่พี่นาย
อ่าได้ได้ยิน
ช่วยพาไปดูห้องหัตถการหน่อยครับ
อ๋ออาจารย์อ่าห้องหัตถการในส่วนของ โอ พี ดี ของเราไม่มีนะคะอาจารย์ที่ที่ตามแปลนที่เราขอไปว่าเราน่าจะต้องมีห้องหัตถการในส่วนของ โอ พี ดี จะมีแค่นี้นะคะ แต่ทุกวันนี้
พี่พี่นายครับ
เราจะต้องให้คนไข้ไปทำหัตถการที่ห้องฉุกเฉินนะคะ
อ๋อ
ซึ่งห้องฉุกเฉินของเราก็คนไข้ฉุกเฉินค่อนข้างเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็ อันนี้เป็นส่วนของหน้าห้องฉุกเฉินนะคะ
ในในในแบบชุดใหม่ก็จะมีห้องหัตถการครับแต่ว่าปัจจุบันไม่มีครับ พี่แพทย์เดี๋ยวผมผมแนะนำท่านผอด้วยนะครับผอเอ่อมงคลผอเอี่ยวนะครับแล้วก็พี่น้อยนะครับอยู่อยู่จอด้านบนนะครับคุณอภิชาติครับ
ขออนุญาตทดสอบเสียงครับอาจารย์
ได้ยินครับหมอเอี่ยว
ครับขอบคุณนะครับ
ได้ได้ยินครับ
ตอนนี้เราจะใช้เอ่อ เวลาคนไข้มีหัตถการที่ผู้ป่วยนอกอะครับเราก็จะต้องไปฝากที่ห้องฉุกเฉินใช้เตียงที่ห้องฉุกเฉินนะครับในการทำหัตถการร่วมกันซึ่ง ห้องฉุกเฉินเองเนี่ยเราจะมีเตียงสำหรับผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉินในสี่เตียงครับ แล้วก็ทำให้เอ่อ ปัญหาก็คือ อี อาร์ crowding อะครับก็คือคนไข้ฉุกเฉินที่มีความจำเป็นเนี่ยไม่สามารถใช้เตียงหรือว่าบริหารจัดการเตียงได้เพียงพอนะครับแล้วก็รวมถึง ห้องแยกโรคสำหรับผู้ป่วยนอกก็ยังไม่มีครับเวลามีผู้ป่วยสงสัยเรื่องของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจเนี่ยก็ต้องไปใช้ห้องแยกโรคของที่ห้องฉุกเฉินครับทำให้ความเพียงพอเนี่ย เอ่อมันกระทบนะครับไปที่การให้บริการผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินด้วยครับซึ่ง ซึ่งบางครั้งเนี่ยมีผู้ป่วยที่ต้องรอ refer หลายรายซึ่งอำเภอเราก็ดูดูแลประชากร ห้าหมื่น คนนะครับก็ถือว่ามี ความหนาแน่นของห้องฉุกเฉินเดิมอยู่แล้วนะฮะครับอาจารย์ครับ หัตถการทั่วไปอย่างเช่นการฉีดยานะครับหรือว่าการนั่งพักเพื่อรอให้ความดันลงนะครับ การเจาะเลือดหรือว่าการเตรียมผู้ป่วยก่อนเอ่อ แอดมิดหรือว่ารับไว้นอนโรงพยาบาลในในหอผู้ป่วยในอะครับก็ต้องมาใช้ที่ห้องฉุกเฉินทั้งหมดเลยครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมากครับผมผมชี้ตรงนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วตรงเรื่องของ โอ พี ดี หรือเรื่อง เอ่อตรงนี้อยากให้ feature เรื่องของความซีเรียสนะครับเรื่องของ Impact ของสังคมแล้วก็ไอ้เรื่องของที่ยังขาดแคลนอยู่อะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเราเรามา ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับ ในส่วนในส่วน โอ พี ดี นี่ก็คือว่าถ้าทำทำทั้งหมดแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็คือเอ่อจะปรับปรุงเรื่องของการบริการความเร็วในการรับลูกเอ่อ คนไข้จากร้อยสามสิบนาทีเหลือเก้าสิบนาทีอะไรทำนองนี้นะครับ
ใช่ครับหมอเอียวอยากเสริมอะไรอีกไหมครับได้เลยนะครับหมอเอียว
ครับใช่ครับอาจารย์ครับเพราะว่าตอนเนี้ยเอ่อ มันก็จะมีมีปัญหาเดิมซึ่งซึ่ง ในหลายๆโรงพยาบาลครับโดยเฉพาะของโรงพยาบาลท่าวังผาเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการออกแบบตามโครงสร้างอาคารเดิมอะครับซึ่งอาจจะไม่ตอบสนองการใช้งานในในปัจจุบันนะครับในเรื่องของความเพียงพอของห้องตรวจนะครับแล้วก็ ห้องที่มีความจำเป็นอย่างเช่นห้องทำหัตถการนะครับแล้วก็การการจัดโซนในเรื่องของการ เอ่อพื้นที่รอคอยสำหรับผู้ป่วยครับทั้งการแยกโซนระหว่างผู้ป่วย มาที่มาตรวจโรคทั่วไปกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังครับซึ่งซึ่งตอนนี้ถ้าเราจัดพื้นที่ได้ ในในอาคารเดิมขนาดนี้คิดคิดว่ามันก็มีเสี่ยงต่อการที่จะ เอ่อแพร่กระจายของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจครับถ้าถ้าสมมุติว่ามีการระบาดของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจในในอนาคตนะครับอาจารย์ ก็รวมถึงเรื่องของเราอยากจะ
ขอบคุณครับ
renovate ฟังก์ชันให้ให้พื้นที่เนี่ยใช้งานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็เพิ่มในเรื่องของการระบายอากาศต่างๆนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับคุณอภิชาติ ครับเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ทาง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะกำลังจะต้องขึ้นลิฟต์นิดนึงครับอาจจะหายแวบไปสักห้านาที <laughs> เดี๋ยวมาต่อแป๊บหนึ่งนะครับ